ไปตุน
สวัสดีครับพี่น้องครับ
คอยสองอ่อนหน่อยอย่านั้นลาวลงแอวมอนน่ะแล้วพระลูกพักอ่อนหน่อยหนึ่งว่าท่านนั้นได้พระสงฆ์กุมารยังเดินกินหอนละนกกระบอกมาห้องเสียงนอน
ส่งงานแบบด่วนๆนี่แหละครับ โอ้โหทะเลสาบเขายังบ่ทันได้หยุดได้หย่อนเลยครับพี่น้อง โอ้ ยาวๆยังไหลมายาวๆครับ
เมื่อเห็นมาโคคู่เงียบสู่คู่นี่อยู่จังใดฮะถ้าเมียเขาป่าไม่คันตมาดเขาเขินเดือนไหลเกินไหลวัน
ลาดบ่มีหม่องฟิวจากหน่อยเลยพี่น้องเอ้ย ทุกอนูเลย
นวจุมีตาถึงอนุมากวนสาสีนาทีโบกมุจลินเทียมควรเป็นสาน้ำอังใส ท่านไม่อินจึงได้นิรมิตอาสมไว้ในเขาวงกฏเพื่อพระองค์ที่ทรงสร้าง
ครับตอนนี้ก็ปล่อยประดับ จอเห็นงานแล้วครับ
เพื่อไปเดินทางเขาเห็นสนาอยู่ในป่าบอกเอ็นห้องนาคลา
เอาพักผ่อนแล้ว ตู้ลำโพงตั้งว่าท่านได้
เฮาสิได้ว่าอยู่เสา
ครับ เพราะว่าต้องรอรถจอถอยออกมาก่อน
ไปแล้วเจ้าว่าสมเสพกามาคุณเนามาทำบุญเพื่อในพานภายนาเน่าอยู่สาลากวงคุณละหลังกันตอนพ่อเปลือกไม่ทรงสั่งสืบเสือรักษาให้ตลอดสิ้นชีวิตผิดปองงานกลางคืนนอนรู้ยังได้มา หมายอโพธิยคุณคุณทำนำความมาที่รับฟังพวกน้องในทุกประการนะนับแต่พัดภาคบ้านไกลจากสีเชื้อได้เกียรติวันเกียรติเดือนเกียรติปีพอดีเราก็มีไฟตองมาที่มันลงนอน
อ่า โอ้โห โอ้คักคักคักพี่น้อง โอ้มุมสูงมือนี่คือที่งาม
คอยเพื่อเพื่อผลมาไม่มาเลี้ยงกันนั้นเสี
มุมสูงมือนี่รับรอง อลังการแน่นอนครับ
ย มาที่จำเมื่อยังนี้ทุกสิ่งโอกาสดีเราที่เกิดสมัยเนื้อ
ทะเลสาบ อ่า ยอดเลยพี่น้อง
หาวันมาเรียนพระสีและโลกความเดือดร้อนประการที่จะยังให้
อืม อืม
กันในพักไว้เพื่อ
อ่า
พระเวทห้าสิบเอ็ดพระคาถาบทวนทวน
อืม
พระวันไว้ ว่าขอเอิญมันนา สถาน นอน เนอ นี่คือการวรรณพเวทเนาะ
ไปเบิ่งหม่องตั้งห้าน
เออทางพระเดชพระคุณหลวงพ่อเทศนาธรรม
<laughs> อยู่แต่ อยู่บ้านหนองไผ่
เอาช่วงนี้เด้อไก่เวลาเรียกพี่น้องเด้อเพิ่นมากำหนดการงาน โอ้ ครับเอาคณะกรรมการเด้อผู้รับผิดชอบ เนาะกับนักกรรมการสอยดาวพัดที่สี่ว่างั้นเนาะ
รถจอดเกือบโลพี่น้อง
วันที่ยี่สิบเอ็ด
อยู่
มกรา
พุ่นละอยู่อบตดิ
คมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ศูนย์ เด็กเล็กพุ่นละ
เวลา สิบห้าศูนย์ศูนย์ น ถึง สิบแปดศูนย์ศูนย์ น ประกอบด้วยนะครับ เอ่อคือคุณพ่อประเสริฐ เราเก่งเราเก่งดีเนาะหัวหน้าทีมว่างั้นเนาะนะครับคุณแม่ สุภัตราจันทานี
นี่ก็ถือว่าจำกัดพอสมควรอยู่ครับ
คุณแม่ นภาพันธ์ ไทยสงฆ์ นะครับคุณแม่สุทอง หนึ่งพันพระแก้วแต่คุณแม่สายทอง ดาวหอเพชร
โอ้โห
เข้า เข้าโอ้ยพี่น้องผมเข้าดอกเพื่อนนะน้องกับคุณแม่พัชระ
โอ้แต่ห้องน้ำห้องท่าสะดวกอีหลีครับแต่บ่รู้ว่าตอนฮอดตอนกลางคืนแล้วสิเป็นจั่งใด
กิติพร จัน
น้ำท่านาวังสิไหลดีบ่
และคุณแม่วราพร
กินข้าวเตี่ย
ขันทองไทย
กินข้าวแล้วเตี่ย
และกับคุณแม่
เอาเร็วเนี่ย
มาธิดา
บอกกัน
นาสมพัน
ล่ามันตักมาได้กินน้ำมัน
สมพันเนาะ
ผู้ใดบักบดอ่ะ
นะครับมีจำนวนเก้าพันเนาะก็ขอเรียนเพื่อนนะครับมารับ
เออบอกว่าจะกิน
นะครับมารับต่อนะครับถือว่าเป็นพันที่สามที่สี่กันแล้ว
หึ
นะครับตามมติที่ตกลงกันไว้เนาะมอบหมายให้
หิวบ่หิวก็ที่กินกันเลย
อาสำหรับกรรมการประจำนะ
หิวท้องบกละ
เออประจำหอ เออนะครับหอสวรรค์
เออลืมว่ะ บูดก็ปล่อยบูดไปละ
ที่สี่วันนั้นเนาะ เวลาสิบห้าศูนย์ศูนย์นถึงสิบแปด นะครับนอกจากนี้คุณพ่อสมพงษ์ปรากฏ
หาตำส้มตำแซวกินไป
คุณพ่อ สงกรานต์ จิตเทพและก็คุณพ่อคำมีคำวันดีนะครับ ขอเรียนเชิญนะครับเด้อ กำหนดการเวลาสิบห้า เพราะว่าเวลาสิบห้านาฬิกานี้นะครับพ่อก็จะได้
ครับมื้อนี้ตั้งสะดวกสบายนะพี่น้องถึงที่มาสวยแน่
นะครับเพื่อ
ลงตั้งสวยแน่มื้อนี้แม่นเกือบบ่ายโมงพุ่นบ่ตั้ง
ขบวนแห่ หรือว่าขบวนพระศรีภาษาเสนา
ครับ
นะครับไปเชิญพระเวสสันดร
อากาศ เรียบร้อยแล้วครับ
เพื่อนฉะนั้น พวกพ่อเขาก็ใกล้จ่อมอเวลาเขามาแล้วเนาะ เพราะฉะนั้นแต่เราอยู่ประมาณสิบ นาทีหน่อยๆขอให้ท่านได้มาปฏิบัตินะครับเนาะปฏิบัติ ตามปฏิทินไปช่วง
โอ้กว้างอยู่เลยเนาะ
ชอบหาที่ว่าจะเป็นทางบาทสวรรค์
อ่าหม้องอยู่หม้องเซาเรา
เออว่าจะเป็นทางสอยดาวการกุศล
ดีคักมื้อนี้
นะครับทุกคนต้องรับผิดชอบเนาะ ในงานเราจะเป็นบุรุษไปด้วยดี
มีฮ่มให้อยู่พร้อม
ต้องมีมาตรการอาหารการเลี้ยงเนื้อเลี้ยงตัว ก็พักเพียงไม่ได้เสียใจน้องได้แล้วจะได้
เด็กน้อยก็บ่ทันได้ตื่นกันดอกครับบ่ายสองกว่าหนึ่ง
อาเพื่อนจะมามีป่าเนาะเออ เอาช่วงนี้ก็เตรียมเนื้อเตรียมตัวมาสร้างหาพา
มีแต่เราเป็นคนเฮ็ดก่อนครับต้นกำลัง
คือน้ำมัน
เอ้าหิวข้าวกันตัว
โอ้แต่เดี๋ยวนี้มันสนใจตักไปเนาะอ่าสำหรับ
โอ้ เพิ่นตักกินของเพิ่นแล้วแหม
โอ้ โอ้
เอากินนี่ละ
กินนี่แล้วบอกไปละ วัน
เนี่ยทุ่งนามีอยู่หลังวัดเนี่ย ทีละอย่างไปเบิ่งทั้งพุ่นอู้ไกล อืมเผาเมนูครับน้ำตกมื้อนี้น้ำตก
นี่ละ เงี้ย อะไรกินมาเบิด
เอาพอดีพองามพออิ่มก็ยังตักไม่ทันวะ เสียบอยู่แล้ว
มังโลกมันได้ไหนโอ้เมียงวัน
รถจะได้ละ ได้มองดีแล้วปะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาข้าวเหนียวข้าวเหนียว เอา
ซักผ้าผมเด้
ว่าเออบอกโจ้ว่ายี่ซักผ้า
เนี่ยไปร้านค้าอยู่กับร้านค้าเลยเนี่ยบักลายเนี่ย
เออเออซักผ้าก่อนจ้ะนะ ยังไงได้ไหม
ซักผ้า ฮะ นี่ ทางของวัดมันนี่
สิบกว่าเครื่องหมดอ่ะแม่
แต่มันบ่แม่นแห้งเท่านั้นล่ะ เออมัน ไหนมีได้ซักว่า
กินข้าวกินน้ำมีได้ไปซักผ้าก่อนนะมั้ง สวัสดีครับ
ถามแล้วว่าบ่มีงานมื้อนี่
มาพักดุแท้ ลำเพลินเนี่ย
พักอยู่แท้มันบอก
อันเดี๋ยวนี้คือไม่ได้พักได้ผ่อน <laughs> อ่าครัวเฮาห่มห่มเย็นดีหลายครับมื้อนี้
มีที่เล่นนั้นยังเห็นมาเล่นเลยเนาะ
ก็เลยคิดเมนูกับข้าวแซ่บๆไปเฮาได้ครับ เมื่อใดเฮ็ดแบบฟ้าวๆต้องการความรวดเร็วเฮา บังคับเมนูบ่ได้พี่น้อง ลำเพลินโชว์บ้างครับน้องปอมแปมมาเล่นน้ำ
แบบนี้แล้ว
ครับผมเดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวฝากไว้เท่านี้กันครับพี่น้องครับกินข้าวจาก คำสองคำก่อนมาเนี่ยครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับ